สวัสดีค่ะ วันนี้บีก็มีของมาแนะนำนะคะ เป็นของที่บีใช้เป็นประจำทุกวันเลยค่ะ นั่นก็คือ เมจิ Butterfly P Hair Serum ค่ะ ค่ะ บีจะมีปัญหาเวลามัดผมขึ้นนะคะ ก็จะมีลูกผมเนี่ยหล่นมาเต็มเลย บีก็จะใช้ตัวนี้ในการแก้ปัญหาค่ะ ก็คือมันสามารถช่วยเก็บลูกผมได้นะคะ ช่วยทำให้ผมเนี่ยไม่ยุ่ง แล้วก็ผมไม่แข็งค่ะ แล้วก็ยังดูเป็นธรรมชาติอีกด้วยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยยังมีส่วนผสมของสมุนไพรอัญชันโสมแดงเกาหลีค่ะ แล้วก็รากชะเอมช่วยบำรุงผมให้ดูดกดำอีกด้วย และด้วยหน้าที่และยูนิฟอร์มที่บีใส่นะคะ ผมที่ต้องเก็บเรียบร้อยนี่คือสิ่งจำเป็นค่ะ ตัวนี้นะคะ คุมทรงผมลูกผมไม่หลุดปลิวนะคะ และแสกกลางดูเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ ไม่เหมือนสเปรย์หรือเจลแต่งผมนะคะ แล้วก็ยังสามารถเติมระหว่างวันได้ด้วยนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะและที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้ยังสามารถใช้ปัดคิ้วได้ด้วยนะคะ คิ้วเนี่ยจะดูตั้งเป็นธรรมชาติมากเลย และที่สำคัญราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาท หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่เซเว่น ลาซาด้า แล้วก็ Shopee ไปสั่งกันเลยนะคะ